รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์
พ่อสงสัยผมไปไม่ได้แล้วแหละ งานยังไม่เสร็จเลย ยังไงพ่อทานข้าวไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรหาอีกที
อ่ะอ่ะพ่อ
วันเกิดพ่อผมจำได้ ยังไงเดี๋ยวผมจะส่งเงินไปให้พ่อใช้ก่อนละกัน นะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ
พ่อ หนูส่งคำอวยพรและของขวัญไปให้พ่อแล้วนะคะ วันนี้หนูไปไม่ได้จริงๆค่ะ ขอโทษด้วยนะคะพ่อ
จ้าไม่เป็นไรจ้ะลูกจ้ะจ้ะแม่ ลูกเขาไม่มีเวลามากินข้าววันเกิดกับพ่ออีกแล้ว ก็เหลือแต่แม่เท่านั้นนะนะ มาทานข้าวด้วยกันแม่นะ
อ้าวพ่อ ทำไมจะมาไม่โทรบอกกันล่ะคะ พอดีหนูไม่ค่อยว่างนะคะ มีเวลาคุยแค่แป๊บเดียว
พ่อผ่านมาเลยมาหา เออวันอังคารเนี่ยหนูว่างหรือเปล่าลูก
อุ๊ยไม่ว่างเลยค่ะพ่อ ตารางทำงานหนูเต็มทุกวันเลย
พ่อต้องไปหาหมอ
อ๋อ แป๊บนึงนะคะคุณพ่อ นี่ค่ะ เอาไปรักษาตัวซะนะคะ
พ่อพอมีลูก
ไว้เจอกันนะพ่อ เอ๊ะทำไมพ่อไม่ยอมรับสายสักทีนะ ทำอะไรอยู่เนี่ยพ่อเนี่ย นี่เดี๋ยวก็ต้องรีบไปทำงานต่อแล้ว นานๆจะโทรมาหาสักทีนึงก็ไม่ยอมรับ ทำไมไม่ยอมรับสายนะ
ท่านทั้งหลาย ถ้าเราโชคดีในวันนี้เรายังมีผู้มีพระคุณคือพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ขอให้เราได้แสดงออกด้วยการสนองพระคุณท่านให้ถูกต้องแล้วก็ทำอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพราะชีวิตที่มีในวันนี้เลือดเนื้อเชื้อไขความรู้ตลอดจนถึงอนาคตที่ยืนอยู่ในสังคมนี้ได้ ก็ได้รับจากท่านเหล่านั้นทั้งนั้น มนุษย์มีสองส่วนคือกายและใจ บางครั้งเราดูแลกายอย่างเดียวไม่พอ ต้องดูแลใจของท่านด้วย พอคนเราเนี่ยเมื่อเริ่มอายุมาก อยากจะเห็นลูกเห็นหลาน อยากจะให้ลูกหลานมาห้อมมาล้อม อยากกินข้าวกินปลาสวนเสเฮฮาพูดคุย สิ่งเหล่านี้แหละที่เราไม่ควรที่จะมองข้าม และควรพยายามสละเวลาอันมีค่าของเรานั่นแหละ ก่อให้เกิดสิ่งนี้กับท่านบ้าง แสดงให้เห็นว่าเราดูแลท่านถึงพร้อมทั้งกายและก็ใจอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นขอฝากท่านทั้งหลายไว้ว่า จะดูแลพ่อดูแลแม่เลี้ยงดูท่านในภายหลังนั้น ขอให้ดูแลท่านให้ถึงพร้อมทั้งกายและก็ใจ อย่าให้แต่เงินอย่างเดียว เป็นความอบอุ่นด้านเดียวไม่สมบูรณ์ ต้องดูแลท่านให้ถึงพร้อมทั้งกายและใจจริงๆ จะเป็นความถูกต้องดีงาม สมควรแก่การยกย่อง บางครั้งเราดูแลกายอย่างเดียวไม่พอ ต้องดูแลใจของท่านด้วย